โอเคสบายดีทุกคนนะ้สบายดีเอฟซีโมทุกคนเลยที่เข้ามาพบชมคลิปนี้มาอนีมาอยู่กับซองของเบโนนึงอีกแล้วทุกคนแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะก,ก็คือจะมาอยู่กับซองอาลูก,กาดเอ้ยมาอยู่กับตัวละครอาลูก,กาดเี่ทุกคนนะขออภัยนําที่เอาบูชิกมา คิดดีดูคนมาเจอออฟฟาไพโอเรนคามเป็นออฟฟารีเจนนั่นเองโอ้โหหรือว่าเราเห็นไอเบนนอนึ่งจับอลูกาลีเจนมาเราจึงจับออฟฟารีเจนมานั่นเองโอ้โหเขาก็โซสกินไปนิดๆเนาะอ่าโอเคเดีคนละจัดไปเลยเดีคนในเกมนี้บูฮูววันสีแผ่หรือสีชนะเนาะต่อไปเบิ่งกันในเกมเดี๋ยก่อนโอ้โหเบิ่งสกินลีเจนนี่แม่งโคตรเทเลยเดีคนออฟฟาแม่มาเบิ่งกันเดี๋ยวคนละเกมนี้สีหลอดหรือสีหลวงไอเบนนอนึ่งสีแบก ก็เจ้าได้หรือบอ่อเนาะก็ขี้เกมนี้มาอยู่กับ FC คือเก่าเลยก็เนาะดินกับ FC อ่าเกมแรกซูมไปเจอกันหรือคนในเกมที่สองเราส่วนเข้ามาก็เลยเขา้าไปหลีน้ำเหลาโอเคเนาะมาเบิรงกันหรือคนในสิไฟหรือบอ่อเนาะไปเอาเบนอนนึงนี่จากคอนคาที่บุได้ลงคลิปด้นเนาะแล้วกับบุเดปักเสียงด้นเนาะเอ,าอะ่าการบอกกันว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะบูลินบุไลก็ต้องขอโทษขออาภัยไปหนำเนาะ แดี๋ยวพาที่เขามาครับส้มคิดมีแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเนาะนี่เขามาภายโค้ดลิขามทุกคนเนาะอืมตะกี้นี่ทุกคนเห็นคารินาว่าคารินาว่าซิมอเอาบับเนาะก็คือภายโค้ดลิขามฟาร์มซองโอ้โหเอาก็บอกภายโค้ดลิขามอืโบแมนเอาก็บอกทีมเฮาเบิ่งภายโค้ดลิขามวิมอเอาบับเนาะอืมสุดท้ายคารินากะมาเอาบับบ่สำเร็จเนาะมาเบิ่งกันว่าเกมดีสิไวหรือบ่วทุกคนเนาะ อ่าพายคนขาฟ้ามสองนี่คนขาที่ว่าทีมเราจะได้เปรียบเนาะได้เปรียบบนการฟาร์มดีกว่านะเฮาจะฟาร์มได้ได้ดีกว่านะอืมแต่ก็ต้องรอดรุนบนด้วยกันดีกว่านะแตาหากว่าโหนคนเดียวอันนี้ก็บบัวลยเนาะมาตามมาเจ้าว่านี่ดูคนอ้อฟฟาจัดในปลอมเลยเอวีดูหนึ่งจะมาตุยนำมาขอลาดไปเนาะคือมาสับเราไปอ่าหลังจากนั้นกับฟร์มมนต่อดีกว่านืมต้นเกลียขอฟาร์มมืก่อนเลยกันเดี๋ยวคอยใส่กันเนาะมาจังหวะานี่เห็นแวบๆอยู่รวมดีกว่านาะอืม ทางเซียน่าเอกอื่นมาเมโซยแนวมาซอยแนวสั่นถือออฟฟ่ากดยับเลยมาจังหวะนี้ดีกว่าดังออฟฟ่านะจะเห็นจังหวะเซียนนาดึงไวบดีกว่าเบนนึงสไลด์ก็ไปตูบไปเรียบลอยดีกว่าในเบนนึงเก็บมาโอ้โหถือว่าเก็บเราไปสองตัวแล้วทุกคนห่อสลับออฟฟ่าจังหวะนี้ไพ่คนข่ามาเติมทุกคนในเบนนึงต้องถอยออกมาก่อนมาเรียนกลางทุกคนเดี๋ยวมาเห็นไพ่จังหวะนี้มาเห็นใส่กันสองสามบาททุกคนเดี๋ยวไอ้เบนนึงมาเอาบับก่อนเลยกัน หลังจากนั้นเวทกับฮิวทุกคนเห็นมียาเขากับลังจะตายมาลาดบ่อจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหมีตัวหนึ่งมาเอาไปเนาะก็คือมาเก็บไปนั่นเองตอนนี้เป็นตัหนึ่งเก็บมา3คิวทุกคนสกอร์ทีมหาต่อแปรทุกคนโอ้โหทีมเฮาอ่าตอนนี้ได้โอกาสเอาบับมันทุกคนเนาะคือเอาบับลิงนั่นเองจังหวะนี้ลิงกับว่าโอ้โหยีเปโนตหนึ่งกดได้ทุกคนโอ้โหนี่หลอดบอกอะคาลิน่าคาลิน่าเขามาไอ้ยังนี่คาลิน่าโอ้โหจังหวะนี้หวานชิ่บทุกคนเรียบร้อยไป แม่เด <Cornell>. ี๋ยวก็ในจังหวะนี่ก็บีเอทหลอดไปเนาะบอเป็น oh, ย right. uh ังเดทุก็เนาะถือว่าได้ทั้งบัาได้ทั้งคิวตัดมาจังหวะนี่เป็นหนึ่งขอใส่เลยเล็ดลี่ทุก็เนอืมเล็ดลี่อหรือเล็ดลี่วะจังหวะนี่เด้ทุก็ต้องบอกเลยว่าไม่กดปันจังหวะนี่โอ้โหเปิดดันจีเขามาใส่เลยที่เก็จะเก็บได้หรือบอที่เก็จะคิวได้หรือบอลิงเขามาคารินาเขามาที่เก็จะมาเก็บอืมบอได้แต่ว่าลิงเขามาตุยนะโอ้โหถือว่าบอลลุบทุก็เนาะถือว่า ตุ้ยไปเลยการได้คิวนะจังหวะนี้มันซึกเยี่ยงเตาทุกคนในเบ่ยนหนึ่งมาสิมากดเตาโบได้ทุกคนโอู้หูยกดโบได้โบไปยังขอคิวไปเลยกันทุกคนจังหวะนี้ลิงลิงเป็นเส้ลิงลิงเป็นเส้เรียบลอยทุกคนเก็บไปสองตัวแม่ตอนนี้เก็บมาเจ็ดคิวแล้วทุกคนเบี่นหนึ่งได้มาจังหวะนี้สไลด์เข้าไปทุกคนใส่ไปโอ้โหได้ทุกคนโอู้หูยเป็นทางเบียว่าเหาแต่ว่าทางเล่นนี่ก็ถือกดหยับเลยทุกคนนะสิวนา อาใจเย็นก่อนเดี๋ยวเบนเอาหนึ่งลงไปเติมได้เอาจังวานี่วา่วาจะได้เซว่นาโอ้ยถือกดในปอมเลยมาสี่เปอร์เซ็ตออฟฟ้าสี่เปอร์เซ็ตออฟฟ้ามาเก็บอีกคิวที่สามสำหรับออฟฟ้าโอ้โหเหลียบลอยไปเลยตอนนี้ค้อการที่ว่าไอเบนเอาหนึ่งฟ้ามเกิดแต่ว่าทีมว่านี่แมงโบเกิดทุกคนโอ้ยเดิมเกมโบได้ทุกคนคือเติมกันโบได้โอ้โหเบื้องสังครรมเป็มทุย เบิงเบิงสตากรรมเกมนี่หนาจะบุหรอดมามาเบิงช็อตนี้เดนเป็นโดนเกมเป็นซองหรือบ่อหรือคนจังหวะนี่เหนียบหล่อเงี้ยเป็นซองอีกขี้เก่าทีก่อนแผ่สนาบัวบานาะมาเบิงกัแกดูคนลินเนี่ยมันสุดแล้วไปหยุดคำที่ว่าปอมแตกตอนนี้เอาเอาบับไปยิ้มหอยทีก่อนโอ้โหลิงบูมีบับกับซัมซัมเพนนี่บูดายบัฟมาแหละจังหวะนีก่อนอัจจีบูมี่ทีก่อนเป็นตัวหนึ่งหาวเกินไปเขามาอยู่ในด่งตีนตุยไปเลยโอ้โหนี่หนาเสียดายไปจังหวะนี้แทงเขามาเนาะ แข่งกับมาใส่เลยบ่ใส่เลยบ่โอ้โหเวทเนาสาดอันตีก็ไปบุได้ยังเลยผมว่านี่เจวนาเทากับคนข้างที่บุมีไฟเป็นนะอยู่ในนอฟซีของเอาต่อไปเบอร์หนึ่งอาซาเขามาแบกเอาซาสิแบกได้หรือบ่สิลอดสิลู่างในคนเกมนี้แต่ว่าทีมพานี่ก็ถือว่ากดได้เนาะปลอมไบคนข้างเกือบจะหมดแล้วนี่เออคำซ้ำกันเนาะหรื่องเกือบจะหมดซ้ำกัน จังหวะนี้ทูกคนโมบีอันตีแต่ว่าใสเลยได้จังหวะนี้ทุกคนได้ตลอดถ้าเธอจัดให้ยุได้ตลอดถ้าเธอบอกบโมบีอันตีดิการันมีอันตีเนี่เก็บดังงามเลยเลยจังหวะนี้ดุกคนเนาะเอาได้บอเอาเวทได้บอเขาไปจังหวะนี้ออกมาอยู่นอทุกคนหวานเจี๊ยบเบียดเท่าเก็บไปทุกคนบโได้คิวสิเบีดคิวคือเก่ามาส่วนกลางเกมทุกคนเนาะเรามียดไปโค้ชขามก็เริ่มมาแล้ว อาลืมน้ำบ,บาตรแล้วทิมเขาไปต,ตัดมาจังหวะนี้ดีกว่าเนาะจังหวะเล่นการเป็นลุงเขาไปใส่ไปเลยโอ้ยลิงนี้ไปก่อนทุกคนเอาบัรนี่บอโอ้โหเอาไปแล้วทุกคนเอาเอาเอาอยัางอยู่ๆๆอยัางอ,อยู่ไปใส่ลิงไปใส่ลิงเอาคาริน่าแม่ทุกคนบอกเลยว่าไปไหวทั้งคู่เลยจังหวะนี้แท่งของเขาเปิดก่อนใช่ได้ครับบูมีอันตีทุกคนโอ้ยอย่งอีก3ามสีวีแต่โอทบได้ทุกคนเขาไปใส่ก่อนเลยวแก่ทุกคนเก็บมาหนึ่งตัว เก็บมาสองบอโอ้โหบอได้ทุกคนเก็บมาได้แต่ตัวเดียวนั่นเองแม่ตอนนี้เขาได้หลอดมาไปจิ่มหอยทุกคนจิจบได้หรือบอทุกคนจังหวะนี้ดันปอมดันคลิปขึ้นไปเลยเนาะภายคนขามตุย้ยเกือบเมื่อแล้วยังเหลือตัวเดีดวยวทุกคนจังหวะนี้จงัจงหวะนี้มาจะได้ดังยิ่งมาจะได้ดังยิ่งโอ้โหภายคนขามเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว,วทุกคนถอยก่อนโอ้โหเดี๋ยวมาเซฟเกาะขึ้นสี่ใบก่อนทุกคนพอได้สลับเกาะ จังหวะนี่หลอดก็เขาเขัมาเป็นหนึ่งเขาไปวาจิษใสคุณเต่ดางยิงของเขาโอ้โหเกือบจะตุ้ยแล้วทุกคนดางยิงบ่เกิดเกมนี้ค่ะดังยิงเกิดน,นี่บอกเลยว่าสบายชิวๆเลยมาหลอดเขาไปจีบหอยแต่ว่านางยิงก็เขาลงไปลุมเนาะโอ้โหเบ็รหนึ่งก็ต้องทอยก่อนทุกคนเต้าเวทดก็เขานี่หาเป็นหาวใส่คนเดียวเลยแม่จบบอได้ทุกคนคิดว่าจะจบจังหวะนี้ไปเฮ้เฮ้เซเวนาเซเวนาถอยก่อนเซเวนาโอ้ยหายจังหวะก่อนนี่ เออจะเย็นก่อนนะแม่ออกไปจงังหวะอยู่ก็เลื่อยเลยแต่ว่ามีหยาเขาเข้านี่โอ้โหข่ามาตีปลอมกระแตแล้วนะนี่ตะกี้นี่ขั้นตีปลอมแตกเลยตะกี้นี่จบแบบาง,งามเลยแต่ว่ามุ้ยไฟจี้โอ้โหตุย,ยไปหมดเลยจิมจังหวะนี้คอทอยก่อนเลยกันเนาะหนาจะบุหรี่ทุกคนจังววะนี่เพราะว่าลิงมันมาโคตรไวเลยเดี๋ยวก็มันมากถ้าเขาแพงน,นะ กดจะเกิดไปคนลอยลงมาใส่เบนนึงแทงอันเบนนึงไป2บาท3บาทตายไปเลยจังหวะอันตีมาผู้ดีเปิดใส่เลยดิคนโอ้โหคัเอาลงสอดนี่จะบอกเลยว่ามันเนื้อเทป <c oughs> มันเทปของเทปแต่ว่าตุ้ยไปดกคนจังหวะนี้ <S <S บโจบน่าภัยคนถามจบบ่ได้แต่ว่าสึกแยงหลอดจังหวะนี้คนเบนนึง่สิมันแยงเลยแล้วบบเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วจวังหวะนี้โอ้โหหวานเชีครับทุกคนเป็นหนึ่งตุ้ยไปตุ้ยไปหมดเลยโอ้โหจังหวะนี้คนเนาะดีแต่โบโจไปคนมา ตามาช็อตนี้เป็นหนึ่งใสไปเลยใสไปเลยเรียบร้อยไปทุกคนเป็นตหนึ่งตุยไปบอกเลยคาลนามาเล็กเกนแมงโคแห้งเลยโอ้โหทุกคนเบิ่งนำ้ำแกนเลยคาลีนาเกมนี้บอกเลยว่าแมงโคแห้งโปรหรือบอทุกคน <c oughs> จัวหวะนี้จะไหนแทงคัะกับตุยไปแล้วบอกเลยว่าแมงโคหม,มัวทีมเฮาก็คือบวกแบบบวกหมวเลยแล้วนั้นก็พิมพ์บอกไปว่าฮ่าเบิ่งเบิ่งทีมแนมสันเออจะบวกหมวกอะไร <c oughs> บอลแล้วโคตรมั่วแล้วก็ไเมนหนึ่งกับอุ๊กใจนำํำอืมเมนเมนหนึ่งขาได้ตนเกมเ็ที่ว่ากดไปก็างามได้อแล้วแต่ว่าทีมเฮาขนาดว่าฟ้ามเกิดแั้งยิ่งยังบุกเกิดอยู่โอ้ย<ฮ>แทงเข้าก็บบอ,อ,อกตัานเหลือด,ดีเลยปัญหามันเกม่อ่อนเลกเกมยังบุกทันออกตันเหลือดสัมมาหลังจากที่เป็นเกมที่ว่ากดเขาก็ถือเขากดคืนทุกคนอืมเบืองแรนายเจะาพลหล่อแว่าจังหวะนี้ก็ใส่แมงไปเลยโอ้ยแล้ยิ่งมันบกเลยว่าแมงโคตรแห้งทุกคน จังหวะนี้ไปใส่ลิงลิงไปใส่เรียบร้อยโอ้โหก่อขึ้นสิว่าขึ้นมาจังหวะนี้เรียบร้อยไปดีเออโอ้โหเข้ามาในป่าทุกคจังหวะนี้ซอดเดียวหายเลยแม่นี่ยังว่ะหลังจากนั้นทีมเมากับเข่ามาโถม์สามคนทุกคนโอ้โหหวานเจี๊ยบโอ้โหคาหนิดาเก็บมาสามแบบโปเลยทุกคนสามหนึ่งเอาบ่อยู่ทุกคนโอ้โหทแทงก็ห้ากับบ่อตัดเหลือเดี่ยวมันหามันนะก่อกันเวทกับกบอ่อโบโหอีก เออออกอยู่ก็กันเวียดแ่อแต่ว่าตัดเลือดบ่อทุกคนไม่รู้หนึ่งเจ็บใจหลือยก็เลยพิมพ์ไปว่ามันเลือดใจหรืพิมพ์ว่าอืมตัดเลือดน้ำเออแทงนาสัตวอย่าตัดใจอย่าเข้าลายโอ้ยอมหาศตกมเนาะเกมนี่จบเลยบ่อนี่จบเลยบ่อโอ้ยจังบอทันจบทุกคนยังบอทันจบจังหวะนี้เมู่หนึ่งเมู่หนึ่งเกิดทันโอ้โหอ้าวอาเอาวอาเอาฟาเขามางงัดในปอมตายไปดิ จังหวะนี้อีกหนึ่งวิอีกหนึ่งวิอีกหนึ่งวิเบนนึง,นนง,นนงออกมาใส่ไปเลยทุกคนใส่ไปเลยเอาออฟฟามบูตีปต้ปอมกตี่ปอมตะกี้นี่จบโอ้โหออฟฟามมันก็บฮิวคิวกันไปแหมยังหลอดกลับมาได้อยู่ปอมเบนนึงเกือบเม็ดแล้วตะกี้นี่โอ้โหสถานการณ์เริ่มบางเวิทั้งสองทีมแล้วเนาะฮะเราเบิร์นแต่ว่าเป็นไพ่จะผ่าทุกคนเนาะไพ่ผ่าก็คือจบเลยมาตอนนี้อ่ะ อ่าสูงสามนาทีเดี๋ยวคนเอาตายไปก็คือหนึ่งนาทีเลยหนาทีกกว่าที่คนที่ว่าจะเกิดใหม่หลังจากนั้นการลิงเอาหลอดไปไปธีห่อทุกคนหืสีไว้หรือบอ่อทุกคนเกมนี้หลังจากนั้นสั่งไอ้ที่เมาขึ้นมาจบเลยเนาะจะจบได้หรือบอ่อทุกคนผ่ายคนสา,ามกำลังจะเกิดแล้วทุกคนโอ้โหถ้าหลอดบอกเกิดนี่นาจะจบได้ทุกคนนะนี้แม่งหลอดแม่งนาเป็นนาเลยหลังจากนั้นแทงก็เข้ากับตุ้ไปคิทิวาเนาะคอรินบุกเขากันทุกคน หลังจะไหนนะเขาบอกถอยถอยถอยแต่บุมีิ๊ยถอ,อยทุกคนเบ้นนึงก็จะตุ้ยแล้วอขอตีบับนี่ก่อนเลยกันขอเอาเหลือดอยู่บับนี่ก่อนโอ้โหจังหวะนี้ก็น่นาเสียดายเนาะทุกคนเนาะทีมเฮาแม่งเขาไปแจกทีละคนทีละ,นทละคนแซนทีถอยเออซิวนาตะก,กี้นี่ถอยขอ้างในแล้วเขาไปบบัวคนเดียวเลยแม่งมันเทปมาแต่ไรวะอันนี้อะไรไหนเบ้นน,นึงก็ออกมาตามสัตยกรรมเน,ะนาะจะได้มันก็ ตู้อยู่แล้วทุกคนหาหนึ่งวานเจี๊ยบเลยทุกคนโอ้โหหนาเสียดายไปถึงว่าเกมแรกแพ้ไปทุกคนหมอบันเกมแล้วก็คือเกมนี้แพ้ไปทุกคนเกือบจะชนะอยู่แล้วแต่ว่าแพ้ไปหนาเสียดายไปเนาะเอาทุกคนอย่าลืมกดนไหลก้นแชร์อย่าลืมกดติดตามเทุกคนเอามาบิ่นกันเกมที่สองทุกคนนะเบียรนึงมันต้องแพ้นะขอแก้มืออีกเกมต่อไปทุกคนโอ้โหอ่าดีแต่ว่าแต้มกันดาวก็เอาเต็มเนาะก็เลยบปวดเสียดาวทุกคนเกมนี้ โอเคเดี๋ยวเขาเรามาจัดกันเกมที่2องนคนสิไว้บอคอแก่ใหม่เดี๋ยวก็เนาะเกมนี้เขาเก็บมาสิบหาคิว MVP บดมีคอ๊มาให้อไม่ทุกคนแท่งของเขากำลังจะออกตาเหลืออันสุดท้ายนะโอ้ยเงิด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 เลยคือบาต่อมาแล้วฮะทุกคนมาเบิ้งกันเกมที่2เลยกันเนาะมาใส่กันเกมที่2องผีสิเป็นแนวใด สำหรับอลูกกาดของเขาเขามาต้นเกมก็จังหวะเดิมเน,ะนออา,เา,ากนะ,าานอะอากาะา็คืออ่าเขาต้องฟ้ามก่อนเพราะว่าดีเม็ดป่าเนาะอลูกกาดเขาอ่าเครื่องซีนแหละเี่ยวก็จะออกเป็นจกกนอกอเนาะก็คือเขียวม่วงหรือว่าดาบมว่วงนี่แหละซื้อยังวะลืมแหลอะออตอนนี้มันจะดีก่อนเดี๋ยวกนเนาะก่อนการจัว่าแห้งหลังจากนั้นคอยไปออกเป็นควานควานควานอีหยังวะควานอีหยังก็แล้วแต่ควานสิงสิงบะฮัดสิงเออตัวต้องไปสนใจไปเดี๋ยวก็ออกตามนั่นแหละออกตาไอ้เบ้นหนึงก่อนแหละสำหรับเครื่องบอกเลยว่าแห้งแน่นอน อ่าอันแรกขาก็เป็นเขียวหรือว่าดาบดาบม่วงแหละอืมเดี๋ยวขอฟาร์มอันก่อนทุกคนเดี๋ยวคอยอไปจานก,กันเนาะแล้วทุกคนขอจานอีกหนึ่งที่ดีก็เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เบนหนึ่งยได้เห็นโฆษณาขึ้นก็อย่าหยุดกดขาำไรทุกคนเนาะเบิ้งโฆษณาให้จบเด้ออย่าฝ่าไปกดขามโฆษณาไรทุกคนตอนนี้ไอเบนหอนเงินนะโอ้ยบ่มีเงินสิใสเลยเนี่ฝากทุกคนซัพพอร์ตเป็นกำลังใจไอ้เบนเอาหนึ่งเขึ้นก็อย่าาฝได้ทุกคนเบบิ่งโฆษณาให้จเนาะ โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวขอฟาอร์มอลูกกาดกองเฮาเกมนี้กนานกลางที่ว่าตึงพอสมควรทุกคนทีมเขามีทั้งก๊อตมีทั B, ้งอาร์ติบิเซวนาคือเก่าทุกคนนะพิเศษเพิ่มเติมคือแท่งอ่าไมโนทอร์นั่นเองเอาเดี๋ยวขอฟาร์มเวิวซีก่อนทุกคนแลคอยไปบวกรำกันจงบานี่จอยนายจะได้เวลซีแล้วหรือว่ายังบ่ไป เอ้ยเฮ้ยโอ้โหเห็นสั้นอยู่เถอะเดี๋คนคอยไปใส่สั้นดีกว่าหรือว่าจังหวะนี้สั้นสิไปใส่ไปใส่สั้นโอ้โหกดสาบแข็งจังหวะนี้บอลอดแน,น่นอนสั้นเรลี่ยลอยไปโอ้โหจะไหวไอ้โโเบนนึงเก็บมาชิวแหล่ะได้เฟิร์สละไปนอนเลือดหยดแหลกไปนนั่นเองมาเกมมีนานจะเกิดแหละทุกคนเนาะนืนนนนกบ่เกิดตอนนี้ได้เวลาเอ้าเอาบัฟมาเนาะคือภายเ้อนขามไปบุญไหว้กับเต่าทุกคนไอ้เบนนึงขอเอาบัฟมาเลยแหละข้อเอบัฟเลยซะ จังหวะนี้ก็ห้มันวุ่นวายกับเตาแหละมาจังหวะนี้เพื่อไอ้เบีมาเขาก็เอาเตาไปจี๊ยบหอยแหละเบี้นึงเก็บหนาๆไปได้หรือเปล่าจำวะนี้เรียบร้อยไปทุกคนเก็บหน้าๆไปโอ้โหตอนนี้เป็นคงเก็บมาสองคิวแล้วเนาะตัดมาจังหวะนี่หนาๆอีกคือเก่าทุกคนหนาอีกคือเก่าสิบเซนหนาๆเรียบร้อยไปวานจะได้มียามียาสิบเซนวานเจี๊ยบเลยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแมงโกแท้งเรียบร้อยไปจังหวะนี้จอยมาเนาะแต่ว่าบุษยท่นแหละเสียใจนทำเด้อ ใส่มาจมวานี่นั่นนายคือเก่าทุกคนหวานเชียบเลยทุกคนโอ้โหโคตรแห้งเลยทุกคนอาจจะเลือไปใส่ได้เดทุกคนแล้วสลับเครื่องไอ้เบนตัวหนึ่งทุกคนแล้สลับเอ็มเปมียังต่างๆก็ออกตามที่ไอ้เบนตัวหนึ่งออกไปเลยก็ยคือเบิงยูฮูโปกคลิปนี่แหละเทุกคนยูโปกคล,ลิปนี่แหละไอ้เบนตัวหนึ่งออกเครื่องนะเออ จังหวะนี้เก็บหนะะ้าไปหวานเจี๊ยบบอกเลยว่านักยิงนักเวทอีวานเจี๊ยบเลยทุกคนตัดมาจังหวะนี้วาจีไสทุกคนโอ้โหยาบมันชิโกคนให้ปลอมทุกคนถอยก่อนจังหวะนี้ไฟคนกลายกระไหว่ายกเตาทุกคนเป็นหนึ่งทีเขาเป็นลาดเตาได้หรือบ่อทุกคนโอ้โหเขามาโบธาทุกคนจังหวะนี้บ่อได้เตาเอาคนก็ยังดีทุกคนเอาไปไสไปไสสิไปไสจังหวะนี้สิไปไสจังหวะนี้โอ้โหอีกบาทเดียวอีกบาทเดียวโอ้โหนานามาปล่อยแมวใส่ทุกคนจังหวะนี้ จังหวะนี้สิรอดบ่อโอ้โหว่าจะเก็บสั้นไปทุกคนบ่ได้ทุกคนโอ้โหวี่หาเสียได้ไปทีนี่โอ้โหตาบุีนา,นานานี่น่าจะเก็บมาอย่างงามเลยโบเป็นยังทุกคนตัดมาช็อตนี้ทุกคนไอเบย้งตีมัวลองหุนกรบ,บบวยูอะไรทุกคนไอเบยเดาทางได้เหียบลอยไปเลยทุกคนแน่นอนวานมันตรงแดนเขาได้ปอบเลยไอเบยก็ตีมัวๆไปซะแล้ววะ ตอนนี้ค่อนข้างจะว่าเกิดลอยเบอร์เซนแล้วเขามาใส่เลยจอยบูมีอันตีก็ใส่ได้นะนี <termin us. moved inside> <c oughs> ่นะเออจังหวะนี่จังหวะนี่โอ้โหว่าสิได้บับโบได้ทุกคนอออืืหบูมีจะเกิดเอาออกมาอีกแล้วโอ้โหเป็นทอยก่อนทุกคนตัดมาจังหวะนี่สองตัวมานี่โอ้โหโดนยกเขาได้ป้อมแต่ว่าเขาโบเทิงทุกคนจังหวะนี่จังหวะนี่ไปใส่โอ้โหวเก็บบบได้อีกขึ้นก่าเดี๋ยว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 ไปใส่น่าหน้าหน้าอีกแล้วหน้าหน้าอีกแล้วทุกคน ไมไ่โดนเก็บมนานาไปเกมนี้บอกเลยว่าเก <Never. S 1> ือบเจ็ดแปดโตเลยเนาะเจ็ดแปดคิวเลยแ <laughs> ต่มาจังหวะนี้อยู่เนาะใส่ไปเลย or, or, ไม้นอท่อไม้นอท่อใส่ไปเลยทุกคนบอกเลยว่าแทงไม้นอท่อเป็นใดทั้งแทงเลยเป็นใดทั้งซับพอร์ตทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ทีมเฮาก็กดไปเลยเนาะแ <laughs> ตดมาจังหวะนี้สัน้นสามโตกับโบยูนะสั้นนี่แยกล่างมาเป็นต่อได้โตกับบยญญาเดี๋คนก็นอสอดนี่อจะขี่เบี้ยหนึงเกิดนะได้มืด <laughs> นักที่นได้เมื่ทุกคนหรือคนทัไก็ได้เขามาเลยตัดมาชอตนี่ทุกคนเนาะช็อตนี่ทุกมอนี่ทุกคนมอนี่สิเปใส่อ้าจังหวะนี้ยกขึ้นไปกคนเขามาอยู่ในตรงตีนจอยเขามาเก็บไปได้หรือบเรียบอยไปหนตทุกคนสเก็บไปสองบอกเก็บไป2บอกโบได้โอ้หกี่นีถาเก็บจอยไปได้นี่น่าวานเจีบแน่นอนทุกคนแต่บอกเป็นยางกเนะบอเป็นยังถือว่าเกมนี้ก Workers, คอนคาเดว่าสกอตขาดเลยทุกคนนะซัดสามต่อสิบเอ็ดจบมาจังหวะนี้เบีดเอนึงใสไปแล้วหนึ่งตัวใสไปอีกนั่นน่ะไปใสนั่นน่ะเรียบร้อยทุกคนแม่น่าจะจบไปเลยทุกคนเนาะจบไปเลยจบไปเลยทุกคนอ่าน่าจะจบได้อยู่หรือจบบ่ได้ทุกคนเอามาจังหวะนี้สั้นสั้นออกมายังสั้นออกมายังสั้นเอาเอาออกมาตุยออกมาตุยอีกบาเดียวอีกบาเดียวอีกบาเดียวโอ้โหเวทเอาเออบมเป็นเวทยดทุกคนต้องยิงเขาเก็บไป จังหวะนี้วาสิจบได้หรือก็เนาะจบบ่ได้เขามาจังหวะนี้คนไม่รู้เขาไปใส่บาทนึ่งเขาไปใส่อีกบาทนึงจังหวะนี้เก็บไปสร้างเก็บไปสางบอลจังหวะนี้เก็บไปซีบอลเรียบร้อยทุกคนเก็บไปบาดขลังไปโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยตัดมาจังหวะนี้ทุกคนเนาะตัดมาจังหวะนี้จังหวะนี้ไปใส่เรียบร้อยไปโอ้โหมาดีเรียบร้อยจบไปอย่างสวยงามเราสำหรับเก็บนี่ทุกคนเนาะขีดเกมที่สองแก้มือได้สำเร็จทุกคนก็ถือว่าจบไป เดี๋ยวอนอย่าลืมกดเล์ก็แชื่อย่าลืมกดตีดตามเดยทุกคนไปเบิร์กันเกมทีสามกันเลยเดีคนสรับเกมทีสามไอเบนหนึ่งจะบไัยมาผักทุกคนเดี๋ยวฟังได้อาเป็นว่าทุกคนไปเบิร์ให้ไล่กันเลยละกันเนาะส่าสลับเกมนี้ก็ถือว่าจะจับเป็นทางอุูกาที่คือเก่าทุกคนถือว่าโดนเถือดเดลินตัวละครนี่ทุกคนลักการโดนเถือเดี๋ยวมาลงคิบเนาะจัดไปเงวๆทุกคนให้ทุกคนในเบิร์สมใจกันเลยอ่าเสียงอาจจะมีการรบกวนวได้ทุกคนเลยเพราะว่าไอเบียนหนึ่งออ่มู่าน้ำ เดี๋ยวเนาะมาเบิ่งกันในเกมเลยเบนนอจะบดไอ้ผักเสียให้เลยเดี๋ยวก็นไปเบิ่งกันไฮไลท์เลยอือหรือว่าไอ้เบนนองผักบอกโอเคเนาะผักกันต่อเลยเดี๋ยวก็ในเกมนี้สั้นๆเดี๋ยวก็นาทีเขาจบแล้วมาจังหวะเดิมมีขึ้นเก่าทุกคนวก็สำหรับลูกการเขามาต้นเกมมันก็ฟาร์มไปอีกคือเก่าเนาะอ่าหรือว่าไพ่ธนัดฟาร์มแบบได้กับฟร์มไปเลยทุกคนแต่ไอ้เบนธนัดก็คือฟาร์มบัฟแดงก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวคอยไปซืคอยไปบัฟหมวกทุกคนเนาะประมาณนั้นแหละ ตอนนี้มีทางแองเจล่าด้วยก็นเนะนาะแองเจล่าสิเขามาซอยนี่เลิฟเลิฟเลิฟภาษาโมเมนต์โมเมนต์บ่ยอกวาส่วนว่นี่กับฟาร์มื่อต่อเนาะตดเกมกับใจเย็นๆเลยทุยกคนแรกจะฟาวเรือนพานทุกคนเนาะอืมเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร่ใจเย็นๆไปก่อนทุกคนอ่าเดี๋ยวคอยฟาร์มคอยอยังไปเบิ่งไปกับจำเป็นบทเรียนเลยทุยกคนอ่าไปอย่างลินโหดอ๋อเดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อนทุกคน ตามมาจังหวะนี่วารีไซจูเลียนทุกคนโอ้โหจูเลียนนี่ไปเก็บตัวนี้ก่อนเฮ้ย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 คอทขั้นสันเดเยวสามแหละตามมาจังหวะนี่ไซแม่งไปเลยแม่งไปเลยจังหวะนี้เรียบร้อยไปทุกคนเก็บไปคิวแหละอีกขึ้นเก่าทุกคนแม่แนวมันสิเกิดมันเห็นมากเลยนะอ่ะ๋ยวเอาบับนี่ก่อนทุกคนเนาะเอาบับนี่ได้เลเวลซีเดี๋ยวคอยพป่ปาทำมันทุกคนอ่าบอกเลยว่าเกมนี้กาง่ายๆซิวเนาะ แต่ว่าสิ่งลำบาเลตเกมบออันนี้บอกหูทุกคนบอท่านได้เบลซีใช่ก็คือเตาหน่อยตะกี้นี้ถึงเบลก็เอาไปก็เลยบบได้เบลซีอ่ะเบนตัหนึ่งกับผ่าเกมเซาปลายนะทีเสียงจนเปลี่ยนเลยทุกคนเสียงคอแตกเลยมาเผื่อเอฟซีเบนหนึ่งเหตุด้ยทุกคนจังหวะนี้เก็บไปซองบอกเก็บไปซองบอกเก็บไปซองบอดีจังหวะนี้โอู้ยเขาไปได้ปลอมเขาไปได้ปลอมเรียบร้อยทุกคนจูเลียนไปใส่จูเลียนไปใส่จูเลียนอีกบาดเดียวบาดเดียวอออืื้ห บอ่อได้ที่คนว่าสิเก็บไปสองตัวงามๆบ่อเป็นยังทุกคนมาจังหวะนี่เอาเต่อทุกคนเสียเบื่อยกไอ้เบี้ยนึงเกือบตุ้ยไปแต่ว่าดีแต่มีซัพพอร์ตเบี้ยนึงมีซัพพอร์ตเรียบร้อยไปเอาเต่ามางามๆสบายเลยทุกคนมาเดี๋ยวขึ้นไปเติมเลนเทิงทุกคนเลนเทิงนี่ก็ใส่กันเลนทนเทะเลยจังหวะนี้เห็นอาดบ,บิีทุกคนกำลังเสตายแล้วแต่ว่านักยิงเขากำลังสิตายคือกันเบ็นหนึ่งขอมาใสา่ก็แล้วกันเรียบร้อยไปทุกคน หวานเจี๊ยบเลยทีกคนอคนมาน่ะนะไปอยู่ไซกับไอคิวเอาขอจำอีกเชื่อนะที่คนในเกมที่3แล้วดุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเลยทุคนเดิมไป็นกำลังใจซัพพอร์ตให้เบนนั่นหึงแน่มาแต่มาจังหวะนี้ทุคนไปโดนเข่าไปไซเลยดุกคนนัดสองหนึ่งกับโบยาทีกคนจังหวะจังหวะนี้จังหวะนี้ไปไซไปไซไปไซจังหวะนี้ซัพพอร์ตมันโอ้โหเหลือดมันแม่งขึ้นได้ตลอดทุกคนซัพพอร์ตก็เท่านี้คือแบบซัพพอร์ตเหลือดบุกขึ้นเลยเบนนันเง โอ้ว่เาเิียลเอสตีสทุคนบนัวด่ายเลยอ่าขีบเขาแล้วทุกคนใส่ได้ป้อมเลยบอลอดแน่นอนเอ้ยเ,ยเ,เบ้นตัวหนึงสิบอลอดว่ะเรียบร้อยทางยิงก็ขงเขาเก็บไปไป็จีบหอยทุกคนเก็บนีกันสบายเนาะตอนนี้เก็บมาหา,หาคิวเปจีบหอยเลยสลายเ,เบ้นตัวหนึงมาฮาราบิฮาราบิเขามาอีกแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวคอยใส่มันอ้าวอาจุเลียนจุเลียนใส่ฮาราบิได้ป้อมทุกคนเพื่อนใส่ฮาราบิได้ป้อมทุกคนจังหวะนี้เขาไปเก็บไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โห โอ้โหไผ่ก็เหนื่ามเดิมหนาวแล้วหนาวแล้วใจเย็นเก่อนน้องไส้มาเดี๋ยวคอยตีปอมตียังไปก่อนอภิโจงก็เข้าดันเรียน,น่ะเนาะไปยืนเล่นกับซีเบอร์ออตัดมาจมวานีก็เราเบนราหนึ่งสไ,ไปเลยแม่งมันแยกทางกันไปเขาขี่วันไปน้ำกัน,นเราเบนราหนึ่งสิเก็บซองแต่ว่าเบนยังเด็กเขาได้เก็บนักยิงไปได้โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย บอกเลยว่าอลูกาทาลินเกิดี่บอกเลยว่าลินแมงโคตมันสกิลใส่ได้ลุ่วงเลยทุกคนสองวีสามวีเองจังหวะนี้เขาไปใส่ในปอมในปอมเลยว่าโอ้โหโบได้วะซับพอร์ตมาแมงกวัวอยู่ในปอมไปดูเขาเลยคือเพิ่มเลือดให้สบายเลยโอ้โหบอกไปย่างเลยเขาทำการมาจังหวะนี้คนสอดนี่เป็นต้อใส่ในปอมเลยเดียวปล่อยไปทุกคนจังหวะนี้เอาเอาเขียว่ามีคลิปทุกคนเกือบตายงโแหละเกือบตายงโแหละโอ้ยเอ้ยอลูกอุ้มอากาศ เกือบลูกกาตูตุยตัดมาช็อตนี้เดี๋ยวเบ็นหนึงอยากเทคนแต่ว่าแองงจีลาแม่งไปสิงพัวมันบุสิงไอเปรนหนึ่งเลย กันสีไงเป็นอนหนึ่งตะกี้นหนจะได้สบายอะไเดี๋ยวคน่าสีตัวตะกี้นี่เก็บไปสิ่งสีแน่นอนเออโมดเลยการมาจังหวะนี้เก็บไปเป็นทีมหอยเดี๋ยวคนเป็นอหนึ่งสิจบได้บอเกมนี้ทีมนี้ทีมถุยเออทีมนี้วะทีมมาสิจบได้หรือบอทุกคนจหวะนี้เขาไปใส่ในป้อมเลยทุกคนใส่ในป้อมแมงเลยทุกคนใส่ในป้อมแมงเลยโอ้โหแต่ว่าไพ่คนขามนี่ลืมไปว่ามีเอเต็ดเพิ่มเลือดให้ โอ้โหแต่ว่าสุดท้ายแล้วิีมเฮกกัจบไปเป็นที่อยเนาะสำหรับเกมนี้ทุกคนเนาะสามเกมถือว่าแพ้เกมหนึ่งชนะสองทุกคนนั่นเีงละาลินเกมดูบางครั้งลินมืดขึ้นก็เสียอีกดาวนึงหรือว่าได้อีกดาวเดียวทุกคอนอ่งได้ลายดอก